ตำบลบึงนครอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดจะอยู่ร่องน้ำสีแดง
ขาตากขาตาก
ร่องน้ำสีน้ำเงินเทพนารายณ์ครับจากบ้านโนนแดงตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง
ดูว่าเจ้าแม่ธรรมเนียมเที่ยวนี้ชนะหรือไม่ชนะ พี่น้องชาวบ้านไผ่ ตำบลบึงนครอำเภอธวัชบุรีเชียร์ทั้งหมู่บ้าน
เอาละดูโทรศัพท์ทั้งหมู่บ้านใช่ไหม
ใช่
เปิดดูดีๆและจับตาดูดีๆครับพี่น้อง
เป็นเอาท่านนายกตำบลบึงนครนั่นคือท่าน นายกวันชัยประชุมชนนะ ตะโกนดังๆเลยนายกว่าเฮ้ย เที่ยวนี้ท่านผู้การเจ้าแม่ธรรมเนียม
สุดยอดครับขอกราบสวัสดีนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านนายกวันชัยประทุมชนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงนครนะครับอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดและก็พี่น้องชาวบ้านไผ่ทุกท่านนะครับ นะครับที่ผ่านมาก็ถือว่าสุดยอดเนาะ
มนุษย์ที่เอ่ยชื่อท่านเพราะว่า เมื่อวันเสาร์ที่
อ๋อ
ถ้ามันลืมเรือมันใส่กันมาเลย คู่
ครับวันนี้ท่านก็ส่งเจ้าแม่ธรรมเนียม89มาให้สุภการปานเกิด
ครับเป็นผู้นำทีมมาแล้วก็โดยเฉพาะพ่อบุญยงนะคุณพ่อบุญยงพจวินแล้วก็พ่อถาวรครับกุสุมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับพ่อใหญ่ทุกท่านที่กำลังใจให้กับทีมงานเจ้าแม่ธรรมเนียม89ครับ ครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวตำบลบึงนครนะครับบ้านไผ่นครธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ดูทวดเทพนารายณ์วันนี้บ้านโนนแดงครับ ทำได้ น้อย366บ้านโนนแดงเทพนารายณ์ ครับ
เดี๋ยวจัด ไอ้เต้นอะไรวะเนี่ย ครับ สวัสดีครับ
89นะครับเรือเทพนารายณ์ เจ้าแม่ธรรมเนียม89นะครับร่องน้ำแดง เทพนารายณ์ร่องน้ำน้ำเงิน
เออยังไม่ต้องกลับเดี๋ยวเบาแล้วยาวไปนู่น เดี๋ยวเบาแล้วยาวไปนู่น
เอาตีพายเดินหน้าครับตีพายเดินหน้ามา
ตีใบมาหน่อยครับตีใบมาหน่อย
ตีใบครับตีใบมาตีใบมาตีใบมา หนึ่งเขาสอง
หลบกล้องให้พี่นะ หลบกล้องให้พี่
ช่วยกันนะครับช่วยกันนะ เอาคืนให้ได้เอาคืนให้ได้ ผมว่าเราทำได้อยู่แล้วมั่นใจนะเราทำได้นะ ออกฟิวออกเหมือนเดิมเลยกดเต็มที่เลยครับ3-1อ่ะ3-1เสร็จโยก ให้ได้โยกหนักกดให้ได้กดให้ได้กดให้ได้ไป ยืดมันมีระบบมันมีช่วงยืดช่วงกดอยู่ พยายามไปกับเรือให้ได้จับน้ำให้ทัน มันมีคำว่าเบานะครับ พายเรือถ้ามือไหนเบารู้สึกว่าเบาไม่ใช่ว่าเรือวิ่งนะแต่ว่าเราจับน้ำไม่ได้ เรือเบาเรือเบาเว้ย ถ้ามันเบาจริงอ่ะแสดงว่าเราดึงน้ำไม่ทันเรือจริงไหม แสดงว่าเรือมันพายเร็วแสดงว่าเรือมันวิ่งเร็วกว่าเราจับน้ำไม่ได้แค่นั้นเอง พยายามพายจับให้ได้แล้วกดยันให้ยาวหนักให้ได้หนักให้ได้
อะไรอยู่นะ
ไปเหมือนกันพอป้องป้องหนึ่ง ไปลงไปเลยครับกดลงไปเลย น้ำหนัก 100% นะครับไม่ใช่ความเร็ว 100% เข้าใจความหมายนะ ไม่ใช่พอป้องป้องหนึ่งสองสามเคาะจบเลยปลายไม่มีบิน ให้ใส่น้ำหนัก 100% คือแรงทั้งหมดออก 100% ให้มันไปกับเรือเรือจะขึ้นไปเองพอเรือมันไหลปุ๊บมีความเร็วทีเนี้ย รอบมันจะขยับไปเองครับ เข้าใจนะจังหวะนั้นนะ อย่าตะกุยตะกุยตะกามคืออย่า ตั้งสติให้ได้ปลายอ่ะ เพราะบางทีถ้ามันเดินสูสีอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ต้องเคาะกลาง ก็ไปไว้กันปลายทีเดียวเลย เพราะเรือเคาะไม่ใช่ว่าดีเพราะเราต้องใช้แรงเพิ่มใช่ไหมถูกไหม พอเราเคาะปุ๊บมันต้องใช้แรงเพิ่ม ตีใบเดินหน้ามาเรื่อยๆครับตีใบมา เพราะฉะนั้นเราต้องคงความเร็วของมันให้ได้ โดยที่เราก้าวต่อเนื่องไปให้ได้ กดให้ยาวเข้าไว้ เบียดแน่นอนครับเบียดแน่นอนไม่ต้องกลัวเบียดแน่นอน ออกให้ได้เดินให้ดีช่วยกันเสียงนะครับเสียง โยกคือโยกตะโกนโยกคือโยกเน้นคือเน้นตะโกนกลับมาเลย โยกเน้นโยกเน้นตรงตรงเดินใส่เลยลองดู ผมว่าเราไม่เป็นรองหรอกดูด้วยคนด้วยเรือผมไม่เป็นรองหรอกอยู่ที่เราจะจูนกันได้ที่ไหนเอง ลองดูใหม่ที่ลองดูใหม่ครับลองดูใหม่ลองดูใหม่ สู้ได้สู้ได้ ช่วยกันนะเสียงนะครับเสียงสำคัญนะเพราะเสียงเนี่ยมันจะ control ทุกอย่างเลย ทุกอย่างเสียงขาอย่าลืมนะครับขา พยายามยันกับเรือไว้อย่ากระแทกอย่าถีบกระแทกพยายามขากับเรือ มันต้องอยู่กับเรือตลอดอย่าให้มันเป็นการถีบกระทุ้งกระแทกกระแทก ถ้าขากดยืดกดเลยยืดกดเลยพยายามอย่าตบเด็ดขาด ปลายมันหมดมันอย่างนี้อยู่แล้วปลายทุกคนเหนื่อยหมดแต่ขอให้จิกปลายกดให้ได้ใจนะครับจิกกดให้ได้จะสั้นจะยาวขอให้จิกกดให้ได้อย่าตบเด็ดขาด นึกไว้นึกในใจเลยคุณต้องจิกกดให้ได้จะไปยาวไปสั้นจะยืดไม่ยืดเนี่ยขอให้กดให้ได้ กดให้เดินไปปั๊บปั๊บให้ได้ ผมว่าสู้ได้เจอกันหน่อยเอาใหม่
ลุยลุยลุย
โอ้ ความในใจวะเนี่ย
เฮ้ย
ยาวไปยาวไปแป๊บนึงเดี๋ยวกลับลำพร้อมลงพายลอยครับลอยลอยยาวๆครับยาวๆตัวครับตัวโยกให้สุดเลยกดให้มิดปรับกันใหม่พร้อม โยกมาเลยครับโยกมาเลยไม่ต้องกลัวใส่ไปเลยโยกให้สุดไปเลย กดให้สุดครับกดให้สุดโยกให้ยาว กดยันไปกดยันลงไปมือบนมือล่างยันมันลงไปตัว
รองเท้ากิ่ง
หึ
รองเท้ากิ่ง
นี่เหรอเอาไง
มันตัด
จะกิ้งไหมเนี่ย ต้นมะพร้าวอยู่ตรงไหนวะ ต้นมะพร้าวอยู่ตรงไหน
อยู่ไอ้บนไอ้หลังรถเปิ้ลบนไอ้กลางกล้วย
เอาเหรอ
ตอนนี้เราพายมันมีนี่
ทวน
วัน
มะพร้าวเหรอ เสียงช่วยกันนะครับเสียงช่วยกันนะ 3-1สุดตัวเลยสุดๆไปเลย 3-1ออกเสร็จแล้วพยายามก้าวให้ต่อเนื่องไปก่อน อาการเรือกำลังไหลยาวอยู่พยายามกดต้านกดต้านไปอย่าหวบนะไม่ใช่ 3-1เสร็จ ลงมาเลยนะจบเลยนะความเร็วเรือมันตกลึงเลยนะ พยายามไปให้ได้ยันต่อให้ได้ยันให้ยาวให้ได้ยันให้ยาวให้ได้ ช่วยกันเอาได้อยู่ ลองดูเต็มเต็มเลย ใช่ เที่ยวนั้นเรายังไม่รู้กันด้วยเลยเนาะ ปงเปงปงเปง แล้วมันเอียงด้วย เราใส่มา6มา40แล้วมันเอียงขวาทั้งทางเลย แล้วพี่เขาเพิ่งมาเป็นท้ายเที่ยวแรกเลย มันเลยแบบอะไรก็ไม่ลงตัว ลองสู้ใหม่ มาร์คตอโม่เหมือนเดิมนะมาร์คเอาไปเส้นนั้นเลย
ระวังอยู่ลงมา